นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 833 กับชื่อตอนการค้นพบใหม่ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคาร แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วย มีราคาเริ่มต้นแค่เพียง 20-30 บาทเท่านั้น เอาละครับวันนี้เนื้อหาก็อยู่ในช่วงที่กำลังดุเดือดเข้มข้นนะครับเราก็ไม่เป็นการเสียเวลาออกเกือบลืมไปนะครับขอบคุณพี่วีรศักดิ์หมูเป็นอย่างมากที่โดเนตมาให้เราเป็นจำนวนเงิน50 บาทขอบคุณมากๆครับเอาละครับไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่ลู่โจนะครับได้ไปถึงขั้นยังพลังอวตารโรกุตาระกายดอกบัว10กลีบสำเร็จบัดนี้เขาก็ได้เข้าปะทะห้ำหันกับสัตว์ร้ายผังก่อเกิดอย่างยงที่แม้แต่เนี่ยชิงหยุนที่ประสานพลังเข้ากับในส่วนของยูฉางหลงและยูเฉิงไห่ก็ยังไม่อาจที่จะโค่นล้มมันลงได้แต่ว่าเมื่ออยู่ต่อหน้าของลู่โจแล้วนั้นยงสัตว์ร้ายผังก่อเกิดนี้นั้นได้เพียงแต่ต้องหนีจากพลังวิเศษของลู่โจพลังอวตารทองคำ10กลีบได้ตั้งตระหง่านอยู่บนอากาศเปลวเพลิงสีทองตั้งอยู่เหนือดอกบัวนั้นทำให้ยิ่งพลังอวตารนี้ยิ่งดู น่าเกรงขามและเจิดจรัสมากยิ่งขึ้นร่างอวตารที่มีความสูง200 ฟุตดูเปล่งประกายใครก็ตามที่มีโอกาสได้เห็นพลังอวตารตรงหน้าต่างก็ต้องรู้สึกเคารพและเกรงกลัวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับเนี่ยชิงหยุนและคนอื่นๆพวกเขารู้อยู่แล้วว่าในที่สุดลู่โจก็ต้องใช้พลังอวตารดอกบัว10กลีบ การโจมตีของดาบพลังงานอันใหญ่ยักษ์ก่อนหน้านี้แสดงให้เห็นถึงพลังอันไร้เทียมทานได้เป็นอย่างดีการโจมตีของเขาทั้งทรงพลังแม่นยำและเฉียบขาด ทุกคนที่ได้เห็นล้วนแล้วแต่ตกตะลึงในขณะเดียวกันนะครับดาบพลังงานอันใหญ่ยักษ์ก็ได้เจาะทะลุแทงทะลุหัวใจของยงจางแม่นยำเวลาในตอนนั้นดูเหมือนจะหยุดนิ่งไปชั่วขณะหนึ่งด้วยกระบวนท่าการโจมตีปิดฉากนะครับลู่โจที่ได้สร้างอาวุธเนียนามในรูปแบบของดาบซึ่งเป็นรูปแบบที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วของในส่วนของอาวุธเนียรนามรูปแบบดาบที่ทรงพลังประสานเข้ากับอักขระอักษรสีดำคลังที่แสนจะทรงพลังประสานเข้ากับในส่วนของเคล็ดอักษรสวรรค์นะครับพลังคัมภีร์เทวโลกและพลังวิเศษรวมไปถึงพลังลมปราณจากร่างอวตาร10กลีบลู่โจใส่ทุกอย่างที่ตัวเองมีนะครับไปกับการโจมตีนี้โยงที่มีการป้องกันอันแข็งแกร่งนะครับก็ไม่มีทางเลยที่จะสามารถต้านทานการโจมตีนี้ได้ สัตว์ร้ายอย่างยงนะครับดูเหมือนจะลืมวิธีการดิ้นรนเอาชีวิตรอดไปชั่วครู่ในตอนนั้นมันไม่ได้รับรู้ถึงความเจ็บปวดสิ่งเดียวที่มันจะสามารถรับรู้ได้มีเพียงแค่พลังชีวิตของตัวเองกำลังเหือดแห้งและหมดลงอย่างรวดเร็วเนี่ยชิงหยุนยู่เฉิงไห่ยู่ชางหลงต่างก็ มองไปที่ดาบพลังงานด้วยความหวาดกลัว แม้จะเป็นดาบพลังงานที่ไม่ได้สวยงามยิ่งใหญ่หรือดูฉูดฉาดอะไรแต่ดาบพลังงานเล่มนั้นก็สามารถเจาะทะลุแทงผ่านร่างกายของสัตว์ร้ายผังก่อเกิดประเภทการป้องกันได้อย่างง่ายดาย หลังจากเงียบไปชั่วครู่ดูเหมือนยงจะเริ่มกลับมาตอบสนองต่อความเจ็บปวด มันเริ่มส่งเสียงกรีดร้องออกมานะครับเสียงของมันไม่เหมือนกับเสียงร้องครั้งก่อนๆเสียงร้องของมันทรงพลังมากขึ้นและมากขึ้นไปอีกมัน กำลังใช้พลังคลื่นเสียงโจมตีโดยรอบถอยเร็วเนี่ยชิงหยุนพลิกตัวก่อนจะถอยกลับในการต่อสู้นะครับไม่จำเป็นต้องป้องกันทุกการโจมตีทุกอย่าง ยู่เฉิงไอและยู่จางหลงก็ถอยกลับเช่นกันลู่โจที่เพิ่งจะฝึกฝนตัวเองจนไปถึงพลัง10กลีบนะครับ ได้เป็นผู้ที่ยืนอยู่ใกล้กับยงมากที่สุดความดื้อรั้นของสัตว์ร้ายตรงหน้ามันเกินความคาดหมายของเขาไปมากการใช้ดาบพลังงานโจมตีครั้งนี้นะครับลู่โจอัดพลังวิเศษของตัวเองไปเกือบครึ่งแต่มันนะครับก็ยังไม่มากพอที่จะเอาชีวิตสัตว์ร้ายตรงหน้านี้ได้น่าเหลือเชื่อลู่โจถอนอวตารและเรียกอาวุธเนี่ยนามกลับ มองให้ลึกไปถึงทุกสรรพสิ่งมันคงราวกับภูผาสงบนิ่งราวกับสายน้ำเอาละนะพุทธามุทธายะสิ้นสุดคำกับกอมนะครับลู่โจประสานฝ่ามือก่อนที่จะสร้างพลังงานป้องกันพลังพุทธามุทธายะนะครับได้ผนึก เสียงทั้งหมดเอาไว้ได้ แต่ถึงแบบนั้นนะครับพลังเสียงก็ยังไม่ถูกหักล้างไป ลู่โจที่สัมผัสได้แบบนั้นจึงใช้เพลิงแห่งกรรมนะครับของผู้ที่มีพลังอวตาร10กลีบเผาผลาญคลื่นเสียงในอากาศทั้งหมด พลังคลื่นเสียงถูกกำจัดไปอย่างสมบูรณ์ดูสิ เจ้าสัตว์ชั้นต่ำอย่างแกจะทนได้อีกนานแค่ไหนลู่โจรู้สึกไม่พอใจในตอนนั้นอาวุธเนี่ยนามก็ปรากฏอีกครั้งมันได้ส่องแสงสีน้ำเงินจางๆออกมา แม้แต่สัตว์ร้ายผังก่อเกิดที่เชี่ยวชาญด้านการป้องกันก็ไม่อาจป้องกันการโจมตีจากพลังวิเศษและพลังอักขระอักษรสีดำนี้ได้ลู่โจบินขึ้นไปบนฝาเขากวัดแกว่งอาวุธเนี่ยนามเพื่อเป็นการโจมตีต่อไปการโจมตีทุกครั้งสามารถสร้างบาดแผลใหม่ไว้บนร่างกายของตัวยงได้ ยงตัดสินใจที่จะยอมแพ้กับอาหารอันโอชะตรงหน้ามันเลือกที่จะหันหลังกลับก่อนที่จะบินหนีลู่โจไล่ล่ามันนะครับทุกวินาทีที่ไล่ตามลู่โจไม่เคยเลยที่จะหยุดโจมตีมันไปด้วยยงที่ได้รับบาดเจ็บจากเนี่ยชิงหยุนยู่เฉิงไห่และยู่ชางหลงอยู่ก่อนแล้วนะครับ แถมในตอนนี้มันยังถูกการโจมตีใหญ่ของลู่โจก่อนหน้านี้และกำลังถูกลู่โจโจมตีอย่างต่อเนื่อง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสัตว์ร้ายอย่างมันกำลังจะตายในอีกไม่ช้า แต่ถึงรู้แบบนั้นลู่โจก็ไม่คิดประมาท เขาใช้สุดยอดเคล็ดวิชาแห่งการเคลื่อนย้ายก่อนปรากฏตัวต่อหน้าหยง ลู่โจในตอนนั้นใช้มือทั้งสองข้างสร้างอาวุธนิรนามนะครับ ถืออาวุธนิรนามโจมตี ดาบพลังงานที่ใหญ่ไปกว่าก่อนหน้านี้หลายเท่าตัวนะครับกำลังโจมตีไปที่หัวของสัตว์ร้าย ลู่โจกำลังจะกุดหัวยงเหลว เนี่ยชิงหยุนยู่ชางหลงยู่เฉิงไห่ต่างก็ถอยกลับนะครับ พวกเขาได้เห็นภาพการโจมตีสีหน้าของพวกเขาแข็งทื่อไปชั่วขณะหนึ่งนะนี่มัน สีหน้าของชาวสาวกหุบเขาเมฆาทั้งหมดแข็งทื่อยิ่งกว่า พวกเขาไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ตาเห็น และแล้วบัดนี้ ในขณะที่ในส่วนของลู่โจนะครับได้ทำการจัดการกุดหัวร่างของยงใช่แล้วครับร่างของสัตว์ร้ายผังก่อเกิดอย่างยงถูกแยกออกเป็นสองส่วน ตอนนี้นั้นนะครับมันถูกแยกออกเป็นสองส่วนและตกลงมาจากฟากฟ้า มันถูกต้องแล้วที่สัตว์ร้ายผังก่อเกิดประเภทป้องกันจะถูกผู้อาวุโสลู่คนนี้แยกออกเป็นสองส่วน ลู่โจใช้การโจมตีสุดท้ายสังหารยงได้นะครับ <coughs> เขาได้ใช้พลังวิเศษทั้งหมดไปกับการโจมตีด้วย หลังจากที่แน่ใจแล้วว่าอาวุธเนี่ยนามของเขาสามารถเจาะทะลวงการป้องกันของมันไปได้ ลู่โจก็ไม่ลังเลเลยที่จะใช้พลังทั้งหมดไปกับการโจมตีนี้ การสังหารมันให้เร็วที่สุดนะครับ ถือเป็นความปลอดภัยของทุกฝ่าย ลู่โจไม่ต้องการเสียเวลาไล่ตามมันไปมากกว่านี้ ยิ่งไล่ตามมันไปไกลมากเท่าไหร่ตัวของเขาก็จะอยู่ห่างไกลจากหุบเขาเมฆาเท่านั้น การอยู่ห่างไกลจากหุบเขาเมฆาไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่ สัตว์ร้ายผังก่อเกิดนะครับ ยังมีร่างกายที่ใหญ่โต มันจะต้องดึงดูดความสนใจของใครหลายฝ่ายอย่างไม่ต้องสงสัย ดังนั้นจึงเป็นการดีกว่าที่จะรีบจบการต่อสู้ให้เร็วที่สุดโดยไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้ ท้ายที่สุดแล้วพอแบบนั้นนะครับ ดาบที่ดูเรียบง่ายแต่ทรงพลังจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดที่จะขุดหัวเป้าหมาย บนกิ่งไม้ของต้นไม้ยักษ์ที่อยู่ไกลออกไปจากหุบเขาเมฆา ผู้ฝึกยุทธหลายคนที่สังเกตการต่างตกตะลึงกับดาบพลังงานที่ได้เห็นจนตอนนี้อ้าปากค้างไปแล้ว พวกเขาใช้เวลาอีกพักหนึ่งถึงจะได้สติกลับมานี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน เขาเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัว10 กลีบและเป็นผู้ใช้เพลิงแห่งกรรม นะนั่นมันสีอะไรกัน บางครั้งก็เป็นสีน้ำเงิน บางครั้งก็เป็นสีทอง ใช่ข้าเองก็คิดว่าตัวเองตาฝาดไปเหมือนกัน บางทีอาจจะเป็นเพราะเราอยู่ห่างไกลเกินไป ข้าจะรีบส่งจดหมายไปที่ลานสงครามเทวาลัยเอง จดหมายบ้าบออะไรกัน เอาเครื่องรางมาให้ข้า นั่นคือผู้มีพลังอวตารดอกบัว10 กลีบผู้ใช้เพลิงแห่งกรรม อย่าเข้าไปยุ่งกับเรื่องไม่เป็นเรื่องจะดีกว่า ถอยกลับได้ แต่หัวหน้าครับนั่นมันสีอะไรกันแน่ โอ้ยขอโทษด้วยครับหัวหน้า ในที่สุดสัตว์ร้ายผังก่อเกิดนะครับที่ ถูกลู่โจสังหารก็ได้ร่วงหล่นลงสู่พื้นจนทำให้เกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวราวกับแผ่นดินไหวขึ้นตูมและแล้วก็มีสัญญาณเตือนติงสังหารสัตว์ร้ายผังก่อเกิดสำเร็จได้รับรางวัลแต้มบุญ 6,000 แต้มเนี่ยชิงหยุนและคนอื่นๆนะครับได้สติอีกครั้งแต่ความตื่นตกใจยังคงตาตรึงอยู่ในใจของพวกเขาในที่สุดผู้อาวุโสลู่คนนี้ก็ได้ใช้พลังของตัวเองจัดการกับสัตว์ร้ายใช้พลังอวตารดอกบัว10 กลีบต่อสู้ต่อหน้าทุกคน เนี่ยชิงหยุนนะครับพยักหน้าเป็นอย่างที่คิดไว้ไม่มีผิดผู้อาวุโสลู่แข็งแกร่งจนไม่อาจประเมินได้แม้ว่าพวกเขาทั้งคู่จะเป็นผู้ที่มีพลังอวตาร10 กลีบก็ตามที่แต่ตัวของเขานะครับก็ตระหนักได้ถึงความต่างชั้นของตัวเองกับลู่โจดีผู้อาวุโสลู่ขอแสดงความยินดีด้วยที่สังหารสัตว์ร้ายผังก่อเกิดได้ ท่านอาจารย์อยู่ฉางหลงและอยู่เฉิงไห่คารวะให้อย่างพร้อมเพรียงกัน ลู่โจถอนร่างอวตารก่อนเรียกอาวุธเนี่ยนามกลับมานะครับขอพยักหน้าตอบรับก่อนจะบินไปยังร่างของยงลู่โจที่บินอยู่เหนือมันก็กำลังมองหาหัวใจแห่งชีวิตเนี่ยชิงหยุนที่เห็นแบบนั้นเข้าใจดีหัวใจผังก่อเกิดจะต้องอยู่ใกล้กับหัวใจของมันแน่ ลู่โจที่ได้ฟังนะครับไม่ได้คิดแบบนั้นไม่เสมอไปสัตว์ร้ายส่วนใหญ่ที่เริ่มฝึกฝนบ่มเพาะตัวเองมักจะผ่านการกลายพันธุ์ด้วยกันทั้งนั้นสำหรับสัตว์ร้ายอย่างยงอวัยวะภายในและกระดูกของมันถูกพัฒนาให้แข็งแกร่งขึ้นก็จริงแต่หัวใจก็ยังเป็นหัวใจหัวใจแห่งชีวิตของมันเกิดมาจากการตกผลึกพลังแห่งชีวิตที่รวบรวมไว้อย่างเนิ่นนาน แม้ว่าของทั้งสองอย่างจะดูเหมือนกันแต่มันก็แตกต่างกันก็ย้ำนะครับหัวใจแห่งชีวิตนั้นกับหัวใจดูเหมือนว่าจะเป็นในส่วนคนละส่วนกันเนาะ วันนี้ข้าได้เปิดหูเปิดตาอีกครั้งแล้วความรู้ที่ข้ามีช่างตื้นเขินเนี่ยชิงหยุนนะครับพูดขึ้นลู่โจ ยกมือขึ้นเขา กำจัดต้นไม้และวัชพืชโดยรอบเพียงแค่พริบตาเดียวนะครับพื้นที่โดยรอบก็เหลือแต่ซากของสัตว์ร้ายเนี่ยชิงหยุนยู่เฉิงไห่ยู่ชางหลงที่อยู่ไม่ไกลนะครับ เนี่ยชิงหยุนเนี่ยยู่เฉิงไห่และ ยู่ฉางหลงนะครับยืนอยู่ไม่ไกลจากศพของยงนี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้เห็นว่าเพลิงแห่งกรรมสีทองทรงพลังแค่ไหน เนี่ยชิงหยุนกล่าวชม แล้วมันต่างจากเพลิงแห่งกรรมสีแดงหรือเปล่าอยู่เฉิงไห่ถาม เมื่อเพลิงแห่งกรรมสีแดงลุกโชติช่วงเปลวเพลิงสีแดงไม่ต่างอะไรจากเปลวเพลิงทั่วไปแต่กลับกันเปลวเพลิงแห่งกรรมสีทองดูเหมือนจะมีพลังทำลายล้างที่มากกว่า แล้วเปลวเพลิงแห่งกรรมแบบไหนทรงพลังกว่ากันล่ะลู่โจถามอย่างคาดหวัง ถ้าหากให้เทียบเคียงกันคงยากที่จะอธิบายได้ ผู้เชี่ยวชาญที่จะใช้เพลิงแห่งกรรมได้มีอยู่เพียงหยิบมือเดียว แต่ถ้าหากพิจารณาถึงการต่อสู้ของท่านกับเย่เจินข้าคิดว่าพลังทั้งสองแบบแทบไม่ต่างกัน ในตอนนั้นผู้อาวุโสลู่ใช้แค่พลังอวตาร9กลีบเพียงเท่านั้นถ้าหากท่านใช้เพลิงแห่งกรรมในตอนที่ใช้พลังอวตาร10กลีบแทนเย่เจินคงไม่มีโอกาสต่อต้านท่านแน่ผู้อาวุโสลู่เนี่ยชิงหยุนตอบกลับในระหว่างนั้นเองลู่โจก็มองเห็นหัวใจแห่งชีวิตที่เปล่งประกายสีแดงจากหยงลู่โจได้โบกมือของตัวเองนะครับก่อนใช้พลังลมปราณดึงมาเขาคว้าหัวใจแห่งชีวิตมาไว้ในมือได้แล้ว ปิ้ง ได้รับหัวใจแห่งชีวิตของสัตว์ร้ายระดับผังก่อเกิดหัวใจแห่งชีวิตของยงนั้นสามารถช่วยเพิ่มอายุขัยได้ 1,500 ปีช่วยทำให้ผู้ใช้สามารถเริ่มต้นผังก่อเกิด ความสามารถของผังก่อเกิด วงเล็บการป้องกัน ก็ในที่สุดนะครับลู่โจก็ได้มาซึ่งหัวใจแห่งชีวิตของสัตว์ร้ายผังก่อเกิดชิ้นแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดูเหมือนว่าลู่โจที่มาถึงพลังอวตาร10กลีบนะครับกับขั้นต่อไปขั้นสวรรค์ลี้ลับเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งร่างอวตารวังวนพันแดนเขานั้นจะต้องเริ่มผังก่อเกิดนะครับเพื่อให้ได้มาซึ่งร่างอวตารวังวนพันแดนและนี่คือ keyword นะครับกุญแจสำคัญในการไปถึงขั้นนั้นได้สำหรับนะครับ keyword แรกของลู่โจเนาะกุญแจหลักสำคัญของลู่โจของเราที่ได้มาวันนี้ก็เป็นผังก่อเกิดในส่วนของประเภทการป้องกัน ไม่รู้เหมือนกันเนาะบางคนว่าไว้การป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการโจมตีเช่นเดียวกันครับใน ทางตรงกันข้ามนะครับถ้าเกราะนั้นแข็งแกร่งพอมันก็สามารถเปลี่ยนเป็นการโจมตีได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าระหว่าง ความสามารถของผังก่อเกิดประเภทการโจมตีกับประเภทการป้องกันนั้นอะไรดีกว่ากันดวงตาของเนี่ยชิงหยุนเบิกกว้างนะครับในดวงตาของเขาแสดงความอิจฉาให้ทุกคนออกมาได้เห็นผู้อาวุโสลู่นั่นมันหัวใจผังก่อเกิดจริงๆอย่างนั้นเหรอลู่โจพยักหน้าเขาก็ได้ยินการแจ้งเตือนจากระบบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต่อไป ยังไม่ต้องรีรอใช่ขอแสดงความยินดีด้วยผู้อาวุโสลู่ยินดีด้วยครับท่านอาจารย์ทั้งสามคนโคมคำนับไออย่างพร้อมเพรียงลู่โจเก็บหัวใจแห่งชีวิตที่ได้มานะครับเขาจะศึกษามันในอนาคตต่อจากนี้และก็เพราะหัวใจที่ได้มานะครับเป็นหัวใจของสัตว์ร้ายผังก่อเกิด เพราะแบบนั้นมันจึงเชื่อมโยงกับผังก่อเกิดไม่ผิดแน่ความเข้าใจในปัจจุบันของลู่โจที่มีต่อผังก่อเกิดนั้นยังคงเนิ่นน้อยเกินไปลู่โจตั้งใจจะเริ่มผังก่อเกิดก็ต่อเมื่อตัวเขาเข้าใจทุกอย่างให้มากกว่านี้แล้วเท่านั้นเอาล่ะกลับกันได้แล้วลู่โจนะครับหันหลังก่อนจะเดินทางกลับภาพตัดมาที่ภายในโถงศักดิ์สิทธิ์ของลานสงครามเทวาลัยผ่านประมุขคนของเราที่เดินทางไปยังเทือกเขาวังวนเวหากลับมาแล้วพวกเขารายงานมาพวกเขาพบรอยแยกทางตะวันออกของเทือกเขาใช่ที่นั่นมีสัญญาณของสัตว์ร้ายผังก่อเกิดอยู่ไม่ผิดแน่ เป็นไปได้ว่าที่นั่นแหละจะมีสัตว์ร้ายผังก่อเกิดถือกำเนิด ผู้อาวุโสทั้งหลายต่างก็ตื่นเต้นกับสิ่งที่ได้ยินถ้าหากมันเป็นเช่นนั้นจริงใช่แล้วครับ ตอนนี้นั้นลานสงครามเทวาลัยนั้นไม่ต่างอะไรกับการที่ได้เจอวันพีชเข้าแล้วนะครับ พวกเขาได้เจอกับมหาสมบัติเข้าแล้ว ที่แห่งนั้นถ้ามีสัตว์ร้ายระดับผังก่อเกิด พวกเขาก็มีโอกาสที่จะสามารถได้มาซึ่งหัวใจแห่งชีวิตของระดับผังก่อเกิด และสามารถทำให้ตัวของพวกเขาที่ไปถึงขั้นพลังอวตาร10กีบเริ่มต้นผังก่อเกิด และทำให้ตัวเองยิ่งใหญ่แข็งแกร่งขึ้นไปในอนาคตได้นั่นเอง ไม่แปลกใจเลยที่เหล่าผู้อาวุโสต่างก็ตื่นเต้นกับทุกสิ่งที่ได้ยินในวันนี้ ถือเป็นข่าวดี นี่มันกี่ปีแล้วกันนะ ในที่สุดดินแดนดอกบัวแดงก็จะมีผู้ฝึกยุทธผังก่อเกิดถือกำเนิดขึ้นแล้ว ท่านประมุข ข้าขอแนะนำให้พวกเรามุ่งหน้าไปที่เทือกเขาวังวนเวหาในทันที ใช่ใช่ ท่านประมุข ถูกต้องแล้วท่านประมุข พวกเราจะเสียเวลาต่อไปไม่ได้แล้ว ขืนช้ากว่านี้ มีหวังได้ไม่ทันการ ผู้อาวุโสแต่ละคนได้เสนอแนะ ยู่เฉินซูยังคงมีท่าทีที่เรียบเฉย เขาไม่ได้ตัดสินใจในทันที แล้วมีข่าวยงที่หุบเขาเมฆาเพิ่มเติมหรือเปล่าล่ะ หน่วยข่าวกรองของพวกเราไม่ได้ตอบอะไรกลับ ตอนนี้พวกเราได้ส่งคนไปที่นั่นใหม่เพื่อสืบข่าวแทนแล้วขอรับ เจียนติงจงพูดต่อ การจะจัดการกับสัตว์ร้ายผังก่อเกิดน่ะเป็นอะไรที่ยาก มันนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะจัดการกับสัตว์ร้ายประเภทป้องกัน เพราะฉะนั้นเป็นไปได้สูงที่มันจะหนีรอดจากน้ำมือของเจ้าพวกนั้นไปได้ ถ้าหากเป็นแบบนั้นจริง เจ้าสัตว์ร้ายนั่นก็คงจะบินหนีกลับไปที่รอยแยกของเทือกเขาวังวนเวหาเป็นแน่แท้ ก็จบไปแล้วเรียบร้อยแบบเดือดๆนะครับ ตอนนี้ลู่โจก็ได้ผังก่อเกิด ได้หัวใจแห่งชีวิตของสัตว์ร้ายผังก่อเกิดนะครับ ส่วนผสมสำคัญที่จะทำให้ลู่โจนั้นเริ่มต้นผังก่อเกิดได้ในอนาคต แล้วในฟากฝั่งของลานสงครามเทวาลัยเองก็ดันพบขุมทรัพย์เข้าแล้วนะครับ อย่างกับเรื่องของไออะไรแล้วนะครับ Pacific Rim ใครเคยดูนะครับ คอมเมนต์เลย ไอที่มีไคจูระดับ 3 ระดับ 4 ระดับ 5 นะครับ ที่มีสัตว์ประหลาดขนาดมหึมา สัตว์ประหลาดขนาดยักษ์นะครับ โจมตีโลกมนุษย์ พวกมันเองก็ออกมาจากรอยแยกใต้ผืนดินอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่รอยแยกเทือกเขาวังวนเวหาก็คงจะมีสภาพไม่ต่างกัน ข้างล่างก็คงจะเป็นหุบเหวหรือไม่ก็เป็นลาวานะครับ สัตว์ร้ายส่วนมากก็คงจะถือกำเนิดและอาศัยอยู่ที่ใต้แห่งนั้น กับตอนหน้าเดี๋ยวเราได้รู้กันเพิ่มเติมนะครับ ตอนที่ 834 รอยแยกแห่งเทือกเขาวังวนเวหา อย่าลืมติดตามนะครับ เนื้อหากำลังเข้มข้นในทุกๆตอน ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ ก็ยังไงอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ไปเที่ยวเดินทางต่างจังหวัดก็ขับรถกันอย่างมีสติเนาะ เดี๋ยวก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ น่าจะอีกสักพักเดี๋ยวจะมาลงให้เนาะ สวัสดี